อืม มักแต่ใส้ตันอ่ะหม้องนี้มันน่ะ กรุบกรุบ แซ่บ
มาขันยังงามเนี่ย
สบายนาง
กินไปกินมาเผ็ดอะ
อืม
เขินกอง
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะจ้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วในช่องเอทำกินกินได้แซ่บเสย
เอาไปเอาไป
<laughs> มื้อนี้มื้อนี้แม่กับน้องอุ๋มอิ๋มเนาะจ้าแล้วก็มีอันน้องหยังน้อง
น้ำเปรี้ยวจ้ะ
น้องเปรี้ยวมากินนำเนาะจ้าหมู่หมู่น้องอุ๋มอิ๋มเนาะจ้าเพิ่นอายกล้องเนาะ <laughs>
อ้าว
เอากินเลยกินเลยกินเลย ก่อนสิไปกินก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันเลยจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้นะจ้าแม่ได้ตำอัน หยังตำใส้ตันเนาะจ้ะตำใส้ตัน ก็สิมีอัน สามสิบกีบบ่อันสใบนางจักหน่อยแล้วก็มีกุ้งนิดหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง
แม่เขาเอิ้น
ผักก็สิมีอัน <laughs> ผักกระถินแล้วก็อันนั้นชะอมเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็สิมีข้าวปุ้นนิดหน่อยเนาะจ้ะมาแซ่บๆนำกันเลยจ้ะเอาลุยลุยลุย
หนูบ่รู้จักหยัง เป็นนาง
บ่สิได้กินเนาะ
กล้อง
เอากินตามสบายเลยจ้ะ ไม่ต้องอายเด้อจ้ะ
อยากกินกุ้ง
เอาเลย กุ้งมีอยู่สองตัว กุ้งเบิด
เฮ้ยกุ้งน้องกุ้ง
อืม มักแต่ใส้ตันอ่ะหม้องนี้มันน่ะ กรุบกรุบ แซ่บ
มาขันยังงามเนี่ย
อืม
อร่อย
อืม
อืมบ่ต้องจับมา
<laughs>
ต้องเฮ็ดจั่งใด
กินเลยกินตามสบายเลย
ตักกินจั่งใดอะมันตักบ่ได้
อืม ข้าวปุ้น อืม มา แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บค่ะแซ่บ
กินเลยเด้อน้องเปรี้ยวบ่ต้องอาย
เอออยากอาย
อืมไม่อายหยัง กินใส่กล่องอย่าอายติ สบายนาง
กินไปกินมาเผ็ดอะ
อืม
อุ้ยตักแบบ
นั่งสิก็ได้ จังเจอถึง
โอ้ย เขาเครื่องหนาวเลยบ่
อืม มีอันกุ้งมีอันนี้พร้อม
มันก็ตักมาครับพี่โอ้ยโอ้ยติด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 
ปลาหมึก หมูกรอบ อย่างละนิดอย่างละหน่อย เผ็ดเนาะ ว่ามันสิบ่เผ็ด
สีโคตรแดงเลย
อืม
อ่าเผ็ด
เผ็ดบ่ บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ
กำลังเผ็ด
อืมอร่อยบ่เด็กน้อย เป็นตาอร่อยบ่เด็กน้อย
แบบแล้วมันเผ็ดอะ
อืมบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ เอ้ายุง
ถ้าไปเห็นมันเผ็ดมันก็จะคาว
อืม ถ้าบ่เผ็ดมันก็จะคาว
เผ็ดอะ
เด้น้ำกินน้ำนำ
เผ็ดอีหลี
บ่เคยกินแบบตำ เคยกินแต่แบบลวกแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
ลวกจิ้มบ่
บ่ซั้นก็เอามาแบบย่าง
อืม
พ่อก็จะเฮ็ดให้กิน
ยำก็แซ่บนะ
แต่ว่าบ่เคยกินแบบนั้นเลย
ว่าจะลอง
ตำเทื่อแรกเลยเดะ
ว่าจะลองเฮ็ดแบบ เอามาอั่นก้อยไหมมาลาบไหมมันสิแซ่บบ่ฮึ เอามาก้อยไหม
บ่ บ่รู้ แต่ส่วนมากเห็นแต่คนบุรีรัมย์เขากินแต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิแซ่บบ่
ปกติก็ลวกจิ้มแหล้วเนาะ
โอ๊ยเผ็ด น้ำตาแตก
อื้อหือเป็นพวงเลย อืมเป็นพวงเลย
เผ็ด อุ๊ย เอา ตักเอาดีกว่านะ
บ่มีผักสลัดเนาะมันสิแซ่บเนาะ
อืม
ผักสลัดกินกับแซ่บอยู่ เอ้ากระเด็น มันยังอิ่ม เอาน้ำบ่ <laughs>
แอ
เฮ็ดบาปเด็กน้อยอีกแล้วมื้อนี้
ยุงหลายอะ ยุง
ฝนมันตกยุงก็หลายจักหน่อยจ้ะอยู่หลังบ้าน
เผ็ด
เฮ็ดบาปเด็กน้อยค่ะ
พักแล้วก็จั่งกินจั่งซี้ เซาเผ็ดแหน่ โอ๊ย ตักบ่ได้
มือหยิบก็ได้
มันก็ยำ กินมันติดมืออะ
ว้าเผ็ดอยู่ปะ <laughs>
งาม
สบายนั่งพี่น้องเข้าใจ
เผ็ด อ่า
อืมจวดจ้าด
ถ้าสู้ต่อบ่ไหวแล้ว <laughs> เบิ่งอยู่ในจานจะเบิดบ่
บ่ไหวแล้วบ่ เนี่ยมันข้าวปุ้นน่ะ
มันบ่เอา บ่มักข้าวปุ้น
บ่ มาอีกเด้อตำกุ้งสดสู่กิน
เผ็ดอะ
สุดยอด
โอ้ยเผ็ด
อืมอืมยำกรุบๆดีขนาดพี่น้องจ๊ะอืมไปแล้วพี่น้องจ๊ะเล็กหน่อยมันพากันเผ็ดหลาย เบิดแล้วพี่น้องจ้า เหลือแต่มะเขือเทศ ข้าวปุ้นนิดหน่อย อืม แซ่บหลาย เด็กน้อยไปไสบุพี่น้องจ๋าบ่มาปิดคลิปนำเลย เผ็ดแฮงพากันไปซื้อน้ำกินแล้ว จ้า จั่งใดก็มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมแม่เอเนาะ จั่งใดก็ ฝากพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เอแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจั่งใดก็อย่าลืมช่องน้อยๆช่องนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่เอก็สิขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย